เด้ เร็ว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 หนุนมืดไปอีกแล้ว รอบเช้า ฝนยังไม่ลงกินกระถินไปก่อน ทั้งแพะทั้งแกะครับผมนี่ลุยๆ นี่ หนุ่มน้อยขนเริ่มหลุดแล้วครับอนาคตพ่อพันธุ์เลือดถึงสูงเกิดจากพ่อด็อปเปอร์ร้อยพ่อพันธุ์ประจำหลักของเรานี่แหละ นะแม่ซานต้าเลือดถึงสูงผ่านพ่อด็อปเปอร์มานี่ๆไว้สามเดือนสี่เดือนแล้วครับผมนี่ ไปได้เลยนะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์เลยเนี่ยเบาๆเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ อยากได้พ่อพันธุ์แกะรูปร่างใหญ่ๆนะโครงสร้างดีๆอนาคตแจ๋วเลยเนี่ย ปึ๊บ พ่อแม่เห็นชัดเจนนะครับผม ตัวใหญ่มาก เราไม่ได้ตัดหางนะเราปล่อยธรรมชาติเลย ในวัยจะเข้าวัยหนุ่มแล้ว เลือดสูงครับเบาๆอนาคตพ่อพันธุ์ สนใจโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับ ทั้งสองเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นี่แจ๋ว มีดีแนะนำกัน อ๋อ นี่ใกล้ออกแล้วแม่ร้อยเรา อายุเยอะแล้วเนี่ย อยากให้ลูกได้สบายนะครับผมสำหรับแกะ เอา เด็กๆ กินง่ายๆลุยๆเต็มที่ กฐินมาเต็มที่เลยเช้าๆ อนาคตแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทั้งนั้นเลยพวกนี้ แกะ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  ดูยาวเฟ้ยเลย พ่อพันธุ์ อย่างรอ โตไวมาก แต่ชอบขึ้นเหยียบกินอย่างนั้นแหละแพะแกะก็ก้มกินอยู่ข้างล่างนั่นแหละ เลี้ยงลูกดีมากนมโตเลยแม่ลูกอ่อนนะครับ นี่ แน่นอน นี่ก็ แม่พันธุ์นะครับผมนะอนาคต สำหรับแพะนะครับ พื้นที่ปิดครับเลี้ยงง่ายๆ สบายสบาย